สวัสดีครับ Bigone ฮะ
Il y a des murs.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ
Regarde.
อือหือ ผลงานพ่อบ้านเนาะจ้ะ คือมันฤดูหนาวแล้ว พ่อบ้านก็เลยสิปิดหมากพริกให้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นพริกเครือเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาพันธุ์เมือบ้านจ้ะ ส่วนนี้เป็นพริกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ทั้งเขียวทั้งแดงมีครบจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นกำลังเฮ็ดอันที่ปิดให้เนาะ เพราะว่ามันหนาวแล้ว มันหนาวแล้ว พ่อบ้านก็เลยจะทำแบบชั่วคราวให้เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันรอดก็รอดพี่น้อง บ่รอดก็ซอยบ่ได้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นกะหล่ำดาว ใกล้ๆ กันเนาะจ้ะพี่น้อง บักพริกกำลังออกลูกจ้า นี่จ้ะพี่น้อง พริกกำลังออกลูกเนาะ แล้วทีนี้มันหนาวมาก่อน หนาวมาแล้วจ้ะ ฉะนั้นเราต้องหาที่ปิดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นพันธุ์ลูกยาวสีเขียวแล้วก็พันธุ์ขาวนะจ๊ะ อันนี้เขียว หลายพันธุ์จ้ะพี่น้อง หลายพันธุ์มาก อันนี้ก็เป็นพันธุ์เขียวจ้า เขียวสั้นเขียวยาวมีเบิดจ้ะพี่น้อง อันนี้คือน้องเขาให้มาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แบบยาว อันนี้แบบยาวนะจ๊ะเนาะ เผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้ แต่เรามีทุกพันธุ์ เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหมากพริกเนาะจ้ะ ที่อีกรุ่นหนึ่ง คนละรุ่นเนาะจ้ะเนาะ อันรุ่นที่เคยถ่ายให้เบิ่งน่ะมันเบิดแล้วจ้า อันนี้มันออกใหม่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามคักจ้ะ กำลังเฮ็ดแซเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่
Ah, ça c'est crève pas, hein, d'aller faire, hein.
เนาะ C'est bon? Moi arrivé juste. C'est bon? ทำหลังคาพริกเนาะจ้ะพี่น้อง ทำหลังคาพริก ทำที่กั้นนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันฤดูหนาวแล้ว ก็เลยเฮ็ดที่กั้นให้มันฮ้อนเนาะจ้ะ เพราะว่าพริกมันกำลังสุกเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ปิดให้เรียบร้อยจ้ะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะ พ่อบ้านกำลังหาที่รัดอยู่ ม่วนเพิ่นจ้ะพี่น้อง อันนี้เราปิด เราทำเหมือนแส้เนาะจ้ะเนาะ อันคือเขาอันปลูกผักนะจ๊ะ เราก็เลยทำปิดนิดนึง เพราะว่ามันฤดูหนาวแล้วเนาะ ข้างในเป็นพริกเนาะจ้ะเนาะ เป็นหมากพริกพี่น้อง ถ้าบ่แม่นหมากพริกข่อยก็บ่เฮ็ดดอกจ้ะ อันนี้พ่อบ้านทำโครงเองเนาะจ้ะ ไม่ใช่โครงสำเร็จเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือเราทำเอง ข้างในก็พริกเนาะจ้ะเนาะ พริกมันกำลังโต หมากพริกกำลังใหญ่พี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดชั่วคราวให้จ้ะ ทำเล็กๆ ข้างกำแพงให้ กั้นเฉพาะหมากพริกนั่นแหละ กำลังสุกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วเนาะ เราก็เลยต้องทำที่กั้นเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง พริกกำลังดกจ้ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเนาะ วันนี้ทำสวนจ้า เฮ็ดสวน นี่จ้ะพี่น้อง น้องเพิ่นให้หมากพริกมาเนาะ ก็เลยปลูก เพราะว่าพริกที่นี่ถ้าซื้อกับพี่คนไทย คนไทยเราปลูกโลละ 10 ยูโรเนาะ 380 จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ถ้าเราซื้อในห้างคาร์ฟู โลละ 30 โลละ 30 ยูโรเนาะ ก็สิตกโลละ 1,000 จ้ะ เราก็เลยปลูกเองนะจ๊ะเนาะ ปลูกเองแล้วก็กำลังสุกแล้วก็กำลังสวยเนาะจ้ะ อันนี้คือไม่ได้เลี้ยงเด้อพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เลี้ยงจ้ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ใส่กรงดักเนาะจ้ะเนาะ กรงดักหนูจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ย ลักษณะกรงดักหนูจะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าหนูมากินมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่บ่ยั้งเลยพี่น้อง กัดเบิด พ่อใหญ่ก็เลยใส่อันดักเนาะจ้ะเนาะ ขนาดอาหารหนูทางหมู่บ้านเขาเอามาให้นะ มันยังไม่กินเลย มันไปกินมะเขือเทศข่อยพุ้นพี่น้อง ก็เลยจัดการไปหนึ่งเนาะจ้ะวันนี้ งานหลายจ้ะพี่น้อง ก่อนเราจะกลับเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ พ่อบ้านก็มาต่อไฟที่สตูดิโอไว้ ให้มันเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็เราจะมีอีกหนึ่งภารกิจก็คือขนโต๊ะ โต๊ะกินข้าวเนาะจ้ะ แล้วก็ตู้โชว์ที่บ้านแม่ย่าเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าพอเรากลับแล้วเขาจะได้ร้านที่เขารับขายบ้าน ถ้าสมมติว่าขายได้เขาก็จะได้ขายไปเลยนะ โดยที่ไม่มีของเราอยู่ข้างในเนาะจ๊ะเนาะพี่น้อง กะเหลืออีกหนึ่งภารกิจจ้าก่อนกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวเพิ่นสั่งในอินเทอร์เน็ตเขาชอบแบบนี้ นี่จ้ะพี่น้องกะสิต่อให้มันแล้วก่อนเนาะ ก่อนเมือบ้าน เพราะว่าจังใดพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้อยากเฮ็ดให้มันแล้วอะนะ แล้วก็มีอันนี้อีกชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
Oh, c'est bien.
อันนี้เป็นอะไร C'est quoi chéri ici? ฮะ
C'est spécial, ça.
C'est quoi?
Et ça, je le mets comme ça. Et après, ça viendra dessus, tu verras après.
Oui.
Hein,
โอ เค
Tu verras après.
เดี๋ยวเรารอดูตอนสำเร็จเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคอยก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรารอดูตอนสำเร็จจ้า ว่องปาฮะ
La rouge tortue.
ติดตั้งเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อบ้านเปิดไฟดูเนาะ โอเคไหม เอาเพราะว่าลูกสาวเพิ่นชอบแบบ นี้เนาะจ้ะนะ
Parce que les lampes, elles changent de couleur. Tu peux les changer de couleur, mais il faut avoir la télécommande. Il faut avoir la.
วิไฟสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นรีโมท เป็นรีโมทจ้ะพี่น้อง ก็สามารถที่สีเปลี่ยนสีได้เนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วหนึ่งจุดจ้ะ อันนี้เป็นจุดที่สองเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดไฟลองดูเนาะว่ามันติดหรือเปล่า
Ça,
C'est bon? En bas?
Ouais.
โอเค สองจุดเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เสร็จอันนี้เป็นสีฟ้า แต่ว่าสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามีรีโมทให้เปลี่ยนสีเรียบร้อยเนาะจ้ะ สามารถปรับได้เนาะจ้ะพี่น้อง เราอยาก
Éteins là-bas après.
วิเราอยากให้สั้นลงเราก็ปรับให้สั้นเนาะจ้ะเนาะเอาโอเคเรียบร้อย บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเมือบ้านก่อนจ้า